ค่ะ ชวนเพื่อนๆไปเที่ยวลาว ถึง สิบสอง ปันนากันค่ะ เริ่มต้นจากลาวนะคะ เราจะไปเที่ยวลาวก่อนค่ะ แล้วเราก็นั่งรถไฟความเร็วของลาวไป สิบสอง ปันนาประเทศจีนกันค่ะ ไปกันค่ะ อันนี้เป็น EP สอง นะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆ เราก็พาเพื่อนๆมานั่งรถเมล์นะคะนั่นรถเมล์จากฝั่งด่านหนองคายนะคะ ข้ามไปด่านเวียงจันทน์ค่ะนี่ค่ะรถเมล์เราสแตมป์ออกนะคะ จากด่านหนองคายเสร็จแล้วเราก็เข้ามาขึ้นรถเมล์ค่ะ รถเมล์คิดคนละ สามสิบห้า บาทนะคะ รถเมล์ขึ้นคันไหนก็ได้นะคะ พอเข้ามาเขาก็จะให้ขึ้นเลยค่ะ แป๊บเดียวเขาก็ออกค่ะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆลองนั่งรถเมล์กันดูค่ะ เอาบรรยากาศแล้วก็เป็นความรู้ใหม่ๆค่ะ ตื่นเต้นดีค่ะ รถเมล์นี่ขึ้นจากด่านหนองคายนะคะ สแตมป์ออกเสร็จแล้วก็เข้ามาก็จะมีรถเมล์สำหรับวิ่งไปด่านเวียงจันทน์ค่ะ เพื่อไปสแตมป์คนเข้าเมืองประเทศลาวค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ารถเมล์คนละ สามสิบห้า บาท ราคาขึ้นนะคะ แต่ก่อนเราไปแค่ ยี่สิบ บาทเอง ตอนนี้ สามสิบห้า บาทแล้วค่ะ ก็นั่งไปจนถึงด่านเวียงจันทน์เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ เราก็พาเพื่อนๆชมวิวชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นรถพัดลมนะคะเพื่อนๆ ไม่มีแอร์จ้า อากาศก็ร้อนๆเลยค่ะ จากด่านหนองคายนะคะ ไปด่านเวียงจันทน์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศบนรถเมล์ข้ามข้ามด่านค่ะ จากด่านไทยไปด่านลาวค่ะ นี่ค่ะ แต่รถไม่เต็มนะคะ ไม่เต็มเขาก็ออกค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ